เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
ไม่ต้องร้องเดี๋ยวก็ได้มาอีกวันเกิดน้องดาว ไม่ได้ร้องแล้ว
ร้องทำไม
น้องดาวยังไม่ร้องเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวก็ได้มาเดี๋ยวก็ได้มาน้องดาวมาส่งแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาพี่เดียว เดี๋ยวก็ได้มาเดี๋ยวก็ไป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 เดินทางปลอดภัยครับพี่เดียวไป ถอยถอยดาวถอย ถอย
นั่งอีกนั่งอีก นั่งอีก กระเป๋าเด็กกระเป๋าเด็ก พวกกระเป๋าไว้หลังรถใช่ไหมเนี่ย
ไว้ไว้หน้า คอมพิวเตอร์เดี๋ยวไปทำ เอางานมาทำก็ได้ทำแล้ว คนที่เป็นเราด้วย เอาตายกันเลย
มา
ทำอะไรอีกเลย
ไปไป ลืมอะไรไหม
ไม่ลืม
ไป ลืมลืมความ
ไม่ได้ไปนะ
ไม่ใช่พี่เดียว ผมถามหน่อย ลืมอะไร
ลืมหัวใจไว้ที่นี่ ลืมหัวใจไว้ที่นี่
อะไรนะ เออ
ลืมน้องดาวไว้
ลืมความดีงามของพี่ดิวไว้ตรงนี้เด้อพี่ดิวก็
เออขอบคุณค่ะ
นะครับ ไป
ความรักไว้
ลืมความรักไว้ ให้พลานามัยแข็งแรงนะพี่ดิวแล้วกลับมาหาน้องดาวหาเพื่อนๆโรงเรียนอนุบาลช้างกงมงคลของเรา ไป
เฮ้ยขึ้นตรงไหนวะ
เนี่ยเปิดเปิดประตูให้
เอาให้นั่งหน้า
ลื่นลื่นลื่นระวังระวัง
ได้ขึ้นข้างหน้าแล้วเอาของขึ้นมา
อ๋อ
หาคอมพิวเตอร์พี่ ดึงจับให้เราได้เลย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ไม่ต้องร้องร้องทำไม ไปไปไป ไม่ไม่ไปลูกเดี๋ยว ไม่ต้องร้องร้องทำไม ดาวมาส่งแล้วดาวจุ๊บหน่อยดาว
สวัสดีค่ะ อ่า
ไปดิวร้องแล้วหนู
เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ
ไม่ต้องร้องเดี๋ยวก็ได้มาอีกวันเกิดน้องดาว ไม่ดิวร้องแล้ว
ร้องทำไม
น้องดาวยังไม่ร้องเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวก็ได้มาเดี๋ยวก็ได้มาน้องดาวมาส่งแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาพี่เดียว เดี๋ยวก็ได้มาเดี๋ยวก็ได้มาเดี๋ยวก็ได้มา พี่เดียวต้องสู้ๆดูแลสุขภาพด้วยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยส่งแค่นี้นะลูกไปไปไปพอแล้วพอแล้วลูกไม่ต้องไปกับแม่ดิวไม่เอา ไม่เอามา
นี่น้องขอบมาก
<laughs> ไม่ใช่น้อมที่ไปกรุงเทพบ่ ดาว ไม่ใช่ ถอยถอยถอยลูกถอย ถอย ถอยลูกถอยเอา
อย่าไปลักหยาเพิ่นมันกิน
ดาว
หยาที่เขากิน
ให้พี่ดิวเดินทางปลอดภัยครับ ไปไป ไม่เอาดาว ถอยถอยลูกถอยถอย ไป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 เดินทางปลอดภัยครับพี่ดิวไป ถอยถอยดาวถอย ถอย เอา มาไปลูกมาไป ถอยเอา ไม่ไปส่งแค่นี้แหละ เออเข้าคอกไปเลยไม่ต้องไปเออ ไม่ต้องเอาบอลไปด้วย ไม่ดิ้วไปแล้วนู่น ไปบอกแม่เหรอ ว่า นู่นแม่ดิ้วไปแล้วไปไหมไปส่งแม่ดิ้วอีกไหมย่าครับ จะไปบอกแม่เหรอ ไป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 เข้าบ้านเข้าบ้าน มามาเข้าบ้านไปลูกไปเออไป ไปไปไป ไปไปไป มามา มา มา ดิ้วไปแล้วไม่ดิ้วไปแล้วไม่ดิ้วไปแล้ว ดิ้วไปแล้ว เอาบอลไปด้วย หลงก็พอหลง มามาไม่ดิ้วไปแล้วไปไปไปลูกไปไปบ้านบ้าน